กวางตุ้งน้อยสวัสดีทักทายทุกคนค่ะ ตุ้งก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของตุ้งผ่านช่องทางนี้นะคะ ตุ้งกะอยู่ในคอกหมูคือเก่าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ตุ้งจะพาทุกคนมาเบิงคอกในส่วนของห้องคลอดนะคะ มารีวิวคอกเนาะค่ะว่าลักษณะคอกที่เฮาเอาแม่หมูไว้แล้วก็ลูกหมูไว้สำหรับทำคลอดน่ะจะมีลักษณะคอกประมาณใดจังสิเหมาะสมไว้ทั้งแม่และก็ลูกหมู ตอนที่ตุงทำคลอดเนาะค่ะ ไปเบิ่งคอกหมูของเฮากันเลยเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนในคอกของห้องคลอดของเฮานะคะ ก็จะมีส่วนประกอบก็คือคอกสำหรับไว้แม่หมู แล้วก็พื้นที่สำหรับไว้ลูกหมูนะคะ แล้วก็จะมีโคมไฟเนาะค่ะ โคมไฟนี่ก็จะมีทุกล็อกทุกคอกเลยเนาะค่ะ นี่เพราะว่าเตรียมไว้ให้กับลูกหมูนะคะ ประเทศเกาหลีนี่จะเป็นประเทศที่หนาวซะส่วนหลายเนาะค่ะ ประเทศนี่หนาร้อนจะน้อยเฮาก็เลยต้องเตรียมโคมไฟตรงนี้สำหรับไว้ให้กับลูกหมูหลังคลอดนะคะ เพราะว่าเพิ่นคลอดออกมาลูกหมูของเฮาคลอดออกมาก็จะต้องการความอบอุ่นนะคะ ถ้าบ่มีโคมไฟไว้ให้เพิ่นลูกหมูของเฮาอาจจะมีอาการหนาวแล้วก็เพิ่นก็จะบ่รอดเนาะค่ะ นี่ในส่วนคอกของเฮานะคะ อยู่ในคอกของคลอดนี่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด6ห้องเนาะค่ะ อยู่นี่เป็นแม่หมูที่จะเข้ามารอคลอดนี่ทั้งหมด อยู่ในห้องคลอดนี่ทั้งหมดก็จะ 48 แม่นะคะ ตุงจะย้ายเข้ามารอคลอดก่อนถึงกำหนดคลอด 10 ถึง 15 วันเนาะนี่ค่ะ ในส่วนของห้องคลอดของเฮานะคะ ก็จะมีตรงนี้สำหรับไว้แม่หมูนะคะสำหรับไว้แม่หมู อันนี้ก็จะเปิดได้เด้อค่ะ ประตูนี่จะเปิดได้แล้วก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกให้ขยับ ถ้าแม่หมูตัวใดเพิ่นตัวยาวหลายเฮาก็ขยับคอกให้ยาวกว้างออกมาแบบนี้ได้นะคะนี่ค่ะ นี่ขยับเข้าขยับออกได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีล็อกปรับได้คือกันค่ะ ปรับทั้งข้างเนาะค่ะ ให้คอกเพิ่นกว้างขึ้นเนี่ยให้คอกเพิ่นกว้างขึ้น ถ้าแม่หมูเพิ่นมีอายุครรภ์หลาย คลอดเคยคลอดมาแล้วแม่ที่6ที่7โตเพิ่นก็จะใหญ่นะคะโตจะใหญ่เวลาเพิ่นนอนลงท้องเพิ่นก็จะไปเบียดกับเหล็กเฮาก็สามารถปรับตรงนี้ได้ให้คอกเพิ่นกว้างได้นะคะนี่ค่ะ ก็จะมีตรงปรับเนาะค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีประตูอีกชั้นหนึ่งนะคะ จะมีประตูเปิดปิดอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวไปเปิดตรงอื่นตรงนี้มันเปิดยาก นี่ค่ะ จะมีประตูเปิดปิดอีกชั้นหนึ่งสำหรับ ไล่แม่หมูหรือว่าลูกหมูเข่าอีกชั้นหนึ่งเนาะค่ะ ประตูนี่ก็จะมี2ชั้นนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคอกของคลอดของเฮาเนาะค่ะพ่อแม่หมูเพิ่นอยู่ตรงนี้แล้วเพิ่นคลอดลูกออกมานะคะ บริเวณนี้ก็จะสำหรับไว้ลูกหมูของเฮานะคะ ลูกหมูก็จะพร้อมอยู่ในบริเวณรอบข้างนี่ค่ะ รอบข้างคอกหมูของเฮาก็จะมีพื้นที่กว้างขวางสำหรับไว้ลูกหมูด้วยสำหรับไว้แม่หมูด้วยนะคะ ก็จะมีตรงคอกน้อยๆนะคะสำหรับ ไว้ลูกหมูคือกันค่ะ เวลาเฮาเปิดโคมไฟ ลูกหมูเพิ่นหนาว เพิ่นมีอากาศหนาวเย็น เพิ่นก็เข้าไปผิงไฟเพิ่นเองเนาะค่ะ อยู่ตรงคอกน้อยเพิ่นนะคะ นี่ แล้วก็จะมีก๊อกน้ำนะคะ แล้วก็จะมีก๊อกน้ำสำหรับให้ลูกหมูกิน ก๊อกน้ำนี่ก็จะเป็นระบบน้ำอัตโนมัติเนาะค่ะ เพราะว่าฟาร์มหมูของเฮาเป็นฟาร์มหมูไฮเทค เวลาลูกหมูเพิ่นจะมากินน้ำ เพิ่นก็จะมาดันตรงนี้นะคะ ดันแล้วก็จะมีน้ำไหลออกมาให้เพิ่นกินค่ะ ส่วนแม่หมูก็คือกันเนาะค่ะ นั่น แม่หมูก็จะอยู่ประมาณตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนิ้วที่ตุงซี้เนาะค่ะ เวลาแม่หมูเพิ่นลุกกินน้ำ เพิ่นก็จะดันก๊อกน้ำตรงนั้นกินเองเลยนะคะ ส่วนอาหารก็ตุงจะโยกให้เพิ่นกินนะคะ สำหรับอาหารแม่หมูเนาะ นี่ค่ะ อาหารแม่หมูถึงเวลาตุงก็จะมีตรงโยกอยู่หน้าคอกนะคะ โยกเพื่อจะดึงสายพาน สายสลิงเนาะค่ะ สายสลิงดึงให้เพิ่นกินทีละแถวละแถวเลยเนาะค่ะ สำหรับอาหารแม่หมูค่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับการรีวิวคอกหมูในส่วนของห้องคลอดนะคะ นี่ พื้นที่ก็จะกว้างขวางสำหรับไว้แม่หมูแล้วก็ลูกหมูค่ะ คลิปนี้ตุ้งก็ขอจบคลิปประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตุ้งจนจบเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ตุ้งกะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้ตุ้งกับนายช่างเก่งแหน่เด้อค่ะ บ๊ายบาย